ครับก่อน
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่องพี่น้ำทิพย์น้องทวีโชค family นะคะ
ย่านย่าน
วันนี้น้องทวีโชคมาให้กำลังใจเพื่อนมิ่งนะคะ
ครับ
เพราะเพื่อนมิ่งหย่านมได้สองวันแล้วนะคะ
มาเร็วเร็ว
มามามาดิหน่อย
มา เป็นเพื่อนนะเป็นเพื่อนนะ
ลากเองเหรอ เออ นี่กล้วยนี่
โอ้ไปได้อ้อยทั้งไหนมากินนั่น
ครับผม
ครับก่อน
ครับผมครับ
ครับก่อน
ครับครับด้วย
ครับ ขาจะเลาะเออ
มึงค่อยขาแล้วป่ะนี่
<laughs> บอจ้ามีมีแต่แบบอันงอขาอย่างกันสินะ
ค่อยขาสิ เอากินได้ลูกเห็นเขากินอย่างกินกันมันเลยกิน
บ่เล่น เล่นน้ำมู
ไม่ใครกินไปเลยวะ
เล่นน้ำเพื่อนแล้ว
บ่ บางทีออกไปยังไงกินเบิดสองนี้แล้วข่อยเอามาให้กิน
เพื่อนมาให้กำลังใจนี่
เป็นกะละมัง
ครับครับแล้วครับผมครับโอ้
เออ
จำจำไม่ไหม
เพื่อตามข่อยไปไปได้แบบนี้ข่อย
เออ
ตามอย่างเดียวแล้วก็นี่
ผู้ใดมีของกินย่างตามอย่างเดียวเลย
แต่อยู่บ้านนี่
เอาไม่ลองชิมมือ สี่ปีอันนี้สามสองปีอันนี้สี่ปี
<laughs> จ้าแมน
ของแท้
เขาเสียดิเขาจะไปบอกเขาเสียเลย
เชื่อแล้ว
เสือเสือเสือ
สี่ปีแล้วครับไปสิ
ไม่พูดพูด
เออ
อันนี้สองอันนี้สองปีสามเดือน
สองปี อันนี้ประมาณสองเดือน
ห่างกันจากเดือนนะ
เดือนกว่า
ยี่สิบกว่าวัน
หังเออยี่สิบกว่าวันนี่แหละเพราะว่าเพราะว่าทวีโชคเกิดวันที่แปดกรกฎาพี่อันมิ่งก็เกิด
ยี่สิบกว่าว่ามือ
บอกกิน
เท่าไหร่วันที่เท่าไหร่
แหม
กินเนาะค่าเรียน
เอาไป
อืม
อุ้ย
ไป
ตามอย่างเดียวแล้วปะนี่
อืม
เอาครับไปดิ
กินเรื่องกินนี่สุดยอดเลยนี่ลูก
เฮ้ยเป็นเศร้าเลย
ครับ
ขับก่อนขับก่อนนี่ ขับแล้วครับ
เออ
ครับ
ครับครับเบิ้ง
ครับ ขาไป
เออ
ครับวะ
ตามลงตามไปดิ ลงตามลงตามลง
ครับครับ เออ
เอา คุณ
มาเถอะ
เบิด เบิดแล้ว
มามามา
ปะปะออกจากแม่บ่นั่นเนาะ
นี่มา มามา
เออ บ่บ่ถือว่าห้องได้นี่ถ้าพี่โชคห้องตั้งสามมือพุ่น
บ่บ่ห้องมันบ่ตำมันบ่จับหางกันหยังเนาะ
ระวังนะหางกัน
ออกจากแม่โซ่เฮ็ดนิสัยแบบเปลี่ยนหลายเด้นี่
แม่น
อืม
เปลี่ยนหลายเลย
เก่งแล้วเก่งแล้ว
ตะกี้นี่อยู่ไกลบ่ได้โยนใส่ใส่เด้นี่อันนี้บ่ค่อยเฮ็ด
ติด
เออกว่าไฟบ่ละมื้อเนี่ย
<laughs>
มักไฟ
เป็นม่วน
เอิดมากมากบ่ที่นุ่ง
เพื่อน
โอ้ก็เรียนเลยเนาะก็คือก็ฝึกเด้อเนาะ
เพื่อนมิ่งเก่งแล
ว่าท่านได้ฝึกหลายปาน้ใดนะไปเรื่อยๆมัน
วนี่
ฮู้จัก
น้อยยามมันก็ได้
ฮู้จักมาฮู้จักถอยแล้วเป็นหยังสิผมไปบ่ได้เนาะ
อืม เก่งแล้วครับเพื่อน
ของเฮา
ยกสองขายกยังอยู่เปล่า
มิ่งครับ
ของเฮากำลัง
ฝึกยามใดก็ได้มันสิบักสร้างเฮา
ฮู้จักไปฮู้จักมาอยู่
เอา
ถอยถอยถอย
<laughs> ไปได้บางนาดเขามากินละพุ่นเอา
มา
เอามาให้เพื่อนกินน้ำเอามาให้เพื่อนกินน้ำ
บ่กล้าเฮ็ดบ่กล้าเฮ็ดบ่ค่อยนักเลงปานใด
มันไม่มูเด้
อืม
โอ้รอดได้บ่เนี่ย ได้อยู่มิ่งนี่
ได้
ได้ได้ได้
แล้วรวด
มันรอดดอกสูงอยู่มันกลุ่มว่าไงเนาะ
มิ่งนี่ได้ข้านเอา
อืมได้
เต บอดอกพี่
หัวก็สิออกอันนี้ก็บ่ได้
พี่มิ่งแม่เขาก็ใหญ่เด้แม่เขาก็ใหญ่แล้วก็พ่อพ่อเขาก็ใหญ่อันนี้
ถอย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  ต่างคนต่างใหญ่มาเจอกันลูกก็เลยใหญ่เลยบัดนี้ยักษ์เลย
เออ อันนี้พ่อพ่อเขาเตี้ยๆขาเหียนเหียนนี่ละพ่อเขานี่
เจะของเจะของนี้เจะของไอ้เห็นบ่
เฮ้ยถอย
เหียนคือกัน
เจะของขึ้นมาเจะของอ่ะ
นู่นเรียนเสื้อหลังสิได้ว่าบ่
ของไอ้ของเจ้าพ่อใหญ่ดาว
ธรรมดา น้อยเขายังน้อย
ของพ่อใหญ่ดาวออกจังได๋นี่
จ้าบุ
มันแม่นได้ยี่สิบสามเดือนแล้วบ่
ได้
พ่อใหญ่ดาว
รัก
ทวีโชคชอบมากนะคะชอบมากจ้าแมนแมนแมนจ้า
พ่อพ่อเดียวกับมิ่งบ่ เรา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 เว้นจังเดือนบ่ตอนมันตาย
บ่เหลือ
รู้ถึง
เต็มหน้าเลยล่ะ
เกือบปีมั้ง
โอ้
เจ็บ
แต่ว่าเชือกที่สองมันจะเป็นใหญ่เพราะว่าคือเก่าว่ะ เนาะ สร้างทำให้เขาตกป้องกันเนี่ยเขาหูจักนิสัยมันเนาะเขาหูนิสัยมันอย่างนี้เป็น
ดูนะคะ ทวีโชคก็ไม่ได้สนใจพี่มิ่งเลยทวีโชคไปนู่น
มันเสียดายอยู่
หมูมวนขึ้นยัง
พี่มิ่งก็อยู่ตรงนี้
งาน
เพื่อนกันนะคะเพื่อนกันอายุห่างกันแค่
เดี๋ยวหันยางจริงไฟยางเด่น
ยี่สิบกว่าวันนะคะ
โอ้โหเลยเจ้าไพ่ยังหุ่นแล้วมาคุกยันมือ
อีกหน่อยก็ อีกหน่อยก็ได้ย่างคู่กันแล้วนี่พี่มิ่งนี่
เดียวอันนั้นไปฆ่าท้องกัน
เริ่มหันยางแล้วนี่จะอาทิตย์หน้านี่สิไปแวะหาเล่นนั่นเล่น
อืม อืม
เอ
นี่แล้ว
อเจ้าน้อยก็เก่งแล้วเจ้าน้อยก็เก่งแล้ว
เอ้ย
ทวีโชค
อันนี้กำลังเซฟๆไป
ไปหาลักบักนัดเขา
อาบน้ำที่หน้าบ้าน ยางว่าหน้าบ้าน
เสียหลายก็ดีค่ะ
ย่างวิ่งเนี่ย
ปล่อยมันเลย
ครับ
อันนี้ใครแน่มันกินจนออกไปย่างเด่นนี่ เฮ้ยโยนสี่มากินเนี่ย เออเมื่อกี้ย่างพาไปย่างหน้าบ้านนะไปกลับไปกลับมา
กดให้แล้ว ทานข้าวเย็นหรือยัง
ปีปี
เนี่ย
ครับสวัสดีค่ะคุณ
นี่ตัวอย่าง
กิตนานะคะยังเลยค่ะยังเลยนะคะ
ปี เนี่ยไม่เห็นปี
นายเอาสับปะรดมาให้
มาต้องไปสาว
เพื่อนกินน้ำ
หางนอกนะ
บอก
ไหน
ทวีโชคได้ต้นสับปะรดมาแต่ว่าไม่ยอมให้เพื่อนมิ่งกินด้วยนะคะ
อย่าง
เสียเหรอ
เมื่อกี้นะ
โว้บางหัน
นี่
อยู่ก็ไม่ง่ายหรอก
เบิดมือ
มุดหัวมา ตำดากดากหน่อยๆก็เห็นทีนะ
นี่นะตามไปนี่นะ
เออเราพี่ห้อยกันได้เนี่ยเราอะไรอะไรมาพูดเนี่ยเต้ากระเด็นไปพุ่นเลย
มันมุดทัวมาอยู่บ่
เออ
อันนี้ขายได้เขาพ่อ
ขันดากเนี่ยโห
เออ ตอนนั้นอยู่กับแม่ดิ
อยู่กับไม่ไง
ตอนมันอยู่กับแม่มันพ่อมันก็เลยกล้าเห็นนะ ตีมันจะมีตัวเพิ่มกันอยู่เนาะ
เป็นกำลังใจให้พี่มิ่งนะคร
เฮ็ดกับบีบั
บ
ขวนใส่เนาะ
ทวีโชคบอกทวีโชคผ่านมาก่อนแล้ว
โอ้โหดี
ทวีโชคร้องทั้งสามวันนะคะร้องทั้งสามวัน
แม่มันห้องอยู่เนาะ เห็นเลยที่มันอยู่นะ
นี่คือ ขนาดว่า ยางออกมามันก็อยู่ซื่อ
แม่แม่ขาเบิงค่ะลักบักนัดเขาลักมาสามกอสี่กอแล้ว <laughs> ลักบักนัดเขาแล้วก็มายืนกินหมองนี้นะคะ ลักบักนัดเพื่อนมิ่งแล้วก็มายืนกินอยู่หมองนี้ เอาไปให้เพื่อนกินน้ำละนาย เอาไปให้เพื่อนกินน้ำ
ตีนะ
เอาให้เพื่อนกินน้ำ เอาออกเอาเป๊ะเอาเพื่อนออกเอาเป๊ะเพื่อนออก ชอบ ชอบนะคะทวีโชคชอบแบบนี้นะคะ <laughs> ทวีโชคเอ้ยสนใจเพื่อนแน่ละนายโอ้ยแสบหลาย
นอนบ่ยังขึ้น
กินสับปะรด
แม่นมายังดึกมันมันแล่นแบบ มันตกใจนะเออ บางเทื่อแล่นออกจากหุ่มป้าก็มีแบบนี้ตกใจ
เก่งแล้วพี่มิ่งถือว่าเก่งมากๆนะคะ
นะช่วงมาเรียน
ไม่ค่อยร้องเลยถือทวีโชคนี่คือแบบ
ยานงู
ร้องแบบสองวันสามวันเลยนะคะร้องจนไม่มีเสียงนะคะทวีโชค แต่ตอนนี้คือไม่ได้สนใจเพื่อนมิ่งนะคะไม่ได้สนใจเพื่อนมิ่งก็มายืนกิน <laughs> มายืนกินหญ้าของเขาอยู่ตรงนี้ อร่อยแหละค่ะอร่อยอร่อยนะคะแล้วก็ไม่ยอมเอาหญ้าไปให้เขากินด้วย สนใจเพื่อนแน่ลูกพุ่นอะพุ่นอะนาย เพื่อนอยู่พุ่น พุ่น หุ่นแบบ <laughs> ต่างไซส์กันมากนะคะโอ้
มันคือหางว่า
สิเอาอย่างอีกกินให้หมดก่อน กินให้หมดก่อนนาย
หางเงาลาก
กินให้หมดก่อน
หางคนหางมัน
กินให้หมดก่อนนี่นะเอาเข้าไปตั้งหลายนี่นะก็ยังบ่กินบ่หมดเลย พี่น้องได้ยังกัน
นะ
เอาออกแน่เอาออกแน่
เก็บ
ไปหาเพื่อนแน่ลูก มาบ้านเพื่อนแต่แต่ว่ากินแต่หญ้าเพื่อน <laughs>
บ่อ้อย ยางที่เก็บอ้อยมากันเลย
ไว้อยู่นี่นะตัวนี้มัน กินแล้วมันโยนเหรียญโยนหัวได้กระดูก
อาจารย์พญาติด้วยนะ
ที่น้ำมันงายเลย
เออ มันงานยังอยากเลย
แต่ว่าหมู่บ้านออกมาเราคนนั้นคนนี้มาปล่อยใส่ แลนเหรียญไม่ปล่อยก็เป็น ปล่อยเศร้าหาที่เดิม
ต่างไซส์มากนะคะ พอมาอยู่กับเพื่อนมิ่งนี่คือแบบตัวเล็กนะคะ ตัวเล็กมากไซส์แบบ mini mini เลยนะคะ พอมาอยู่กับเพื่อนมิ่งนี่กลายเป็น อ่าเหมือนเหมือนเหมือนเกิดเหมือนเกิดคนละปีนะคะ <laughs> เหมือนเพื่อนมิ่งนี่อายุสี่ปีแล้ว แล้วเหมือนทวีโชคก็ยังอายุสองสองขวบอยู่เลยนะคะ เพราะเราต่างไซส์กันเหลือเกิน
พอกิโล
ไม่ได้สนใจอะไรเลย เป็นกำลังใจให้เพื่อนมิ่งนะครับ ชูๆนะครับ เดี๋ยวแม่หางดีก็มาอยู่เป็นเพื่อนแล้ว
มันเป็นตัวประจำเนาะมันเป็นได้ ที่ต้อง บังคับลูกที่ห้าเดือนนั่นจังหวะมัน
ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ